เอ้ย ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ถึงเขาเรียกอะไรนะอ่าวมาหยา
อ่าวมาหยา
เดินไปหาดใช่ไหม
ว่าเด็กน้อยไม่ได้เอาหมวกมาเหรอ
เดินไปหาด
นี่ไง เจอแล้ว
เฮ้ย อยู่ข้างหน้า เจอหาดอยู่ข้างหน้าแล้ว ว้าว น้ำเป็นสีฟ้าเลยอะ น้ำเป็นสีเขียวสีฟ้าเลยอะ นี่เรากำลังออกจาก อ่าวมาหยาแล้ว คนเยอะมากนะครับ ที่นี่ก็ ให้ถ่ายรูปได้อย่างเดียวนะครับ ลงเล่นน้ำไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ ที่ท่าเทียบเรือ
ท่าเทียบเรือแต่ว่าชื่อท่าเรืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ลืมถามนะ
จะออกไปเกาะแต่ไม่รู้ว่ามาท่าเรืออะไร
นี่ไงมาดิ
เดี๋ยวก็พาไป
มาเร็ว
เกาะอีกเกาะผิดเกาะก็ทำไง ตอนนี้ก็นั่งรอ อะไรเนี่ย รอไกด์อยู่
ยังเทียบเรือไหมนะ ได้ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กล้องไม่สวย You got me open, I keep bleeding, I keep bleeding love. I keep bleeding, I keep bleeding love. Keep bleeding, I keep bleeding love. You got me open, I.
โอ้โห คนเยอะมาก เดี๋ยวเรา จะนั่งเรือไป อ่าวมาหยานะครับ นู่น เดี๋ยวเรา เอาของใส่กระบะไปนะครับ ไม่ไหวตอนนี้สัมภาระเยอะ
นั่นแหละเธอเหมือนเรือเราอ่ะ
ไหนอ๋อ
นั่นแหละสีขาวอ่ะ
ตอนนี้ก็มาถึง
วางรถนะคะ
ท่าเทียบเรือแล้วนะครับ
มันสนุก
เฮ้ย ตรงนี้เขา
เที่ยวท่าเทียบเรืออะไรนะเปรี้ยว
หาดนพรัตน์ธารา
อะไรนะ
หาดนพรัตน์ธารา
อ๋อหาด
ท่าเทียบเรือ
นพรัตน์เทวา
ทารา
ธารา หาดนพรัตน์ธารา
หาดนพรัตน์ธารา เรือจอดตอนนี้เรือจอดเต็มเลย
เดี๋ยวเราจะไปอ่าวมาหยาก่อนเลยนะ เพราะว่ามันเป็นที่ที่สวยที่สุด ของที่นี่เลย จริง ๆ ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะ
เนี่ยนะ
ใช่อ่าวมาหยา
อ๋อ
เราจะไปก่อนเพราะว่าพอไปเช้าปุ๊บอะคนไม่ค่อยมีเราจะได้รูปแล้วก็เหมือนวิวที่สวย
เออ คนเยอะ
ใช่ เพราะถ้าไปทัวร์อย่างเงี้ยเขาจะไปมาหยาตอนบ่ายกัน
โอ้โห
ส่วนมาก
คือเราต้องไปก่อน
อันนี้ ไม่ได้รู้เองนะ ไกด์เปรี้ยวบอก
นึกว่ารู้เอง ฟังเขามาแล้วมาเล่าให้เราฟัง
ฟังเขามาแล้วมัน
เรือเยอะมากเลย
เหมือนในเช้าเลยคุณแม่
ตายายเหนื่อยมากยายไม่พูด
ไม่เอา เดี๋ยวขอ
เป็นเด็กที่ไม่พูด
Love with you, love with you. Feels so true,
เนี่ย
feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and
อันนี้เป็นเรือที่ เขาจะออกไป เที่ยวหมดเลยนะครับเนี่ย รอลูกค้าอยู่
Every day shining bright. In your eyes
เธอแต่งตัวมาเตรียมมาทะเล
Laugh and dance through the night.
เฮ้จะเอาชวนกัน
Can't believe this feels so
<laughs>
right. Love with you
เฮ้ยเธอเองไม่ได้ถ่ายรูปเราตรงนี้ไว้เลยเนาะ
เรามาเองไม่ไหวหรอกเสียเวลาทั้งวันน่ะ
เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
ใช่เนี่ยไปมาอย่างเงี้ยมาคนละเล็กคือเราจะได้เหมือนหารกันแล้วก็แบบไป private อย่างเงี้ยดีกว่า
พวกนั้นเขาจะรอไปเรือลำเดียวกันเนี่ยเหรอ บางคนเข้ามาแบบ
นี่ไง
สามคนสี่คนเนี่ยนะ
เรือเรา ไม่รู้ว่าคันใหญ่อะ ที่ว่าริมนู้น
โบนหมดเลย ครับเรือเล็กจะอยู่เนี่ย
Can't believe this feels so right. Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and you.
อย่าเอาไปค่ายแล้วตาซาเซอร์แบบโชคมาอยู่
ได้เจอคนที่มาบ้านมาก็ยินดี
นะครับ
เอาลูกลง
เนี่ยได้นะคะน้องชายมา
แบ่งนั่งสองฝั่งแบ่งนั่งสอง
น้องขยับไปโน่นน้องจะนั่งหลัง ว่าขยับไปหาย่า
มัน balance กันบ้าน
ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะครับ
เด็กๆคึกคืนมาก
เรือยังไม่ออกเลยครับถอดเกงแล้วร้อน
อ๋อเขามีนี่มา โอ้โหยาก
ตรงเปียก
เฮ้ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดแล้ว
นึกว่าตัวเองต้องตรงนั้นเขามีโซฟานั่งจิบ
รู้แล้ว
เออ ใส่น้ำเลยเหรอ ไม่มีที่วางแก้วอ่ะสิ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเดี๋ยวเขาใส่กระเป๋าไว้ เดี๋ยวเขาใส่กระเป๋าไว้ น้องแข็งอยู่ติ่งไหน
ทำอะไร
เอาไหม น้ำแข็งอยู่ติ่งไหน
เดี๋ยวไปคุยกันดิ เราจะแล้วเราจะไม่เอาที่ไหนอ่ะ เราจะไม่เอาที่ไหนแล้วเราจะไปทำพนาคือเราจะไม่เอาที่ไหน
แต่ที่รู้คือเราเอาไปเอาใหม่เอาไม้หยาก่อนแล้ว
โอ้โห
ที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยมา
เตรียมเลยนะ ดูแก้ว รู้เลยนะว่าจะกินอะไร
เฮ้ยไม่กินน้ำเปล่า
อ๋อโอเค โอเคโอเค
ให้เด็ก
เออไปแล้วไปแล้ว
ๆเร็วไหม
ไปแล้วไปแล้วเรือออกแล้วนะเรือออกแล้ว เรือออกแล้ว ไปก็ถ่ายกล้อง เรือออกแล้วนะครับ
ไม่มีแดดไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีที่รับคอ
อันนี้
โอ้ย
คนนี้ก็เป็นไกด์ด้วยใช่ไหมคนขับเรือ
อาไม่อยากขอลง
50 นาทีจ้า
50 นาทีไปอ่าวมาหยาก่อน
เยอะแล้วไหมเยอะแล้วใช่ไหมห้องพีนี้ค่ะอุทยานรวมไปในแพ็กเกจไหม ก็คือต้องจ่ายค่ะขึ้นก่อนเนาะ คนเท่าไหร่ตอนนี้
เด็กเท่าไหร่เท่ากันหมด เด็ก20แล้วก็สูงวัย
โอเคก็คือค่าขึ้นเกาะไม่ได้รวมในค่าเหมาเรือค่ะ มันไม่ได้เป็นแพ็กเกจ อันนี้มีชูชีพนะคะใส่ได้ชูชีพใส่ได้นะคะ ชูชีพใส่ได้นะคะ บอกก่อนว่า
น้ำตกท่วมเลยอะ เพื่อนแรงอะ เปิดคาดาแล้ว เห็นแล้ว ที่มีคนขึ้นเยอะๆนั่นนะครับ เราจะเดินขึ้นไปตรงนั้นนะครับ น้ำใสมาก เอ้ย ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ถึง เขาเรียกอะไรนะอ่าวมาหยา
อ่าวมาหยา
อ่าวมาหยาเท่าไหร่อ่ะตัวเอง
รอแป๊บเดียว
ดูนะ
ใหญ่ค่ะผู้สูงอายุนึง
อ๋อครับ
คนไทยฟรีค่ะ
คนไทยฟรี คนไทยเข้าฟรี
คนไทยฟรีค่ะ
คนไทยเข้าฟรี
นี่ฮาวนะ ไข่นี่ฮาวอ่ะเดี๋ยวตกเสียแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงอ่าวมาหยาแล้ว เฮ้ยเตงแล้วเราเดินไปไหนกันเนี่ย
ยังไปที่หาดไง
อ๋อ ข้างหลังตรงนี้เราเดินไปที่หาดใช่ไหม เอ้าเหรอ
จะไปรบกวนปะการังเขาไง
อ๋อ
อ้าวเขาไปไหนกันนะ
เขาไปเข้าห้องน้ำปะ
เฮ้ยหนูอยู่นี่ก่อน
รอเขาก่อน
อ้าวไม่ใช่ว่าเขาเปลี่ยนชุดกันแล้วก็ได้
โหยคนเยอะมากเลยนะ ตอนเนี้ย
จะได้ภาพไหมก็ไม่รู้คนขนาดนี้
อ้าวแล้วนั่นไม่ถอดไม่ถอดเหรอ
แค่ถ่ายรูปอ่ะ
ไม่เปลี่ยน
เดี๋ยวก็คลุม
อ๋อ
แล้วก็ถอดตัวนี้ออก
เดินไปหาดใช่ไหม
ว่าเด็กน้อยไม่ได้เอาหมวกมาเหรอ
หึ เดินไปหาด
ใช่ นี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ย อยู่ข้างหน้า เจอหาดอยู่ข้างหน้าแล้ว
ตกอะไร
อ่าวมาหยา
น้ำขึ้น 300เลย
เธออย่ามาหิวน้ำมะพร้าวที่นี่นะ
คอแห้ง
ลูกละ200
คอแห้ง
ขึ้นไปกินบนฝั่งเลย อดเอาไว้
อดเอาไว้ เฮ้ยเดี๋ยวรอพูดเล็กกันดิ หนู
หนู
เอาลงไปลงไปถ้าอยากเล่นค่ะ โอ้โหมันเล่นตรงนั้นได้
ว้าว อุ้ยทรายสวยมากเลย
จะลงรองเท้าถอดข้างล่างก็ได้เพราะมันร้อน แต่ระวังนะเดินดีๆระวังลื่น
อ่าวมาหยานะครับ คนจะเยอะนิดนึง เพราะว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะลงไปเหยียบหาดกันแล้ว
ว้าวเดี๋ยวแม่จะเปลี่ยน
เฮ้ยขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นแล้ว เอง
พานาดาไปนู้นค่ะแม่เปลี่ยนชุด
อยู่กับพ่อโก
ไปนาดา ว้าวน้ำเป็นสีฟ้าเลยอ่ะ น้ำเป็นสีเขียวสีฟ้าเลยอ่ะ โอ้โหใสมาก เดี๋ยวรอแม่แป๊บนึง
จะเปลี่ยนชุดแล้วเนี่ย
จะเปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็อยู่ที่
ไม่เปลี่ยนตรงนี้เลย เปลี่ยนได้
เอาไม่หยา
คนเยอะมาก ไหนต่อ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังออกจาก อ่าวมาหยาแล้วคนเยอะมากนะครับที่นี่ก็ ให้ถ่ายรูปได้อย่างเดียวนะครับลงเล่นน้ำไม่ได้นะครับ มันเป็น พื้นที่อนุรักษ์ เป็นพื้นที่อนุรักษ์ครับเขาไม่ให้ลงเล่นน้ำนะถ่ายรูปได้อย่างเดียว เดี๋ยวเราออกจาก อ่าวมาหยาก่อนนะครับตอนนี้ คนเยอะมากนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติฝรั่งเยอะมากนะครับ
ก็เขาบอกว่าไม่ให้เล่นน้ำหนูดันไป จ้า ขึ้นแรง ขึ้นแรงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่
ปิเละลากู
ปิเละลากูนเป็นสถานที่ต่อไปนะครับ คนเยอะมากนะตอนนี้
อืม
ถ่ายรูปตรงไหนก็มีแต่คนเยอะมากนะครับ น้ำทะเลใสมาก มาเดินระวัง เพลงเรือเราลำไหนวะ
นั่นแหละดูเปรี้ยวไว้โค้งส้มอ่ะอย่าเพิ่งผ่าน
เรือมาแล้วนะครับไป
ค่อยๆเดิน อยู่เดียว ยืนขากลางๆไว้ยืนขากลางๆไว้
โอ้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 ขึ้นเรือก่อน ขึ้นเรือก่อนโยกเยกโยกเยก
โยกเยกมากอ่ะ
โยกเยกมาก
ออกข้ามนะ นี่คืออะไรก็ได้
โอ้ย ตอนนี้เรา ขึ้นไปอยู่บนเรือกันแล้ว นะครับ
หนูเปียกหมดแล้วเนี่ย พอยืนถ่ายปุ๊บเล่นเลยมาทำจะเดินมาทำไม นี่เวลาเละเทะหมดเลยอ่ะแต่ว่าถ่ายมันก็ไม่เห็นหรอกไม่เป็นไรลาเลอร์เนี่ยเยอะ ไอ้นี่เปียกหมดเลย เล่นนั่งเล่นทรายอยู่
ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากอ่าวมาหยาแล้วนะครับ เราก็จะไปกันที่ น่าจะเป็นปิเละลากูนนะครับ สปีดโบ๊ทออกมาแล้วโอ้ยเมื่อกี้โคลงเคงมากนะครับตอนที่ขึ้นเรือ มีเรือตามมาแล้ว โอ้ย โคตรหรอ ว้าว ปิเละนะครับปิเละปิเละเรือเต็มเลย เรือไม้อะครับ อ่า อันนี้เข้าไปข้างในนะครับ
5 เมตรเลย
โอเคอดทนอดทนสู้ สวยจริงสวยจริง โอ้
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ปิเละลากูนนะครับ ตอนนี้มาถ่ายรูปกัน บรรยากาศให้ดูบรรยากาศนะครับ ให้ดูวิวดูวิว
นั่งด้วยกันกินด้วยกันโอเคค่ะ
สวยมากนะครับ เป็นทะเลแล้วก็มีเกาะล้อมรอบเลยนะครับ ตรงนู้นก็มีเล่นน้ำได้นะครับ มีคนเล่นน้ำนะครับ มีเรือไม้แล้วก็เรือสปีดโบ๊ทนี่ครับ ของเราก็ลำใหญ่นั่ง13 10คนนะครับ เรือ10คน นี่ให้ดูเรือ
ไหนอ่ะแว่นแม่อยู่ไหนไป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 
เรือมา เรือมา
ต้องมีติ๊บเด็กแล้วนี่
เตง โอ้โห ถ้ำไวกิ้ง ถ้ำไวกิ้งนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นถ้ำรังนกนะครับรังนกจะอยู่ในนี้ เขตสัมปทานรังนกนะครับ ตรงนี้ ถ่ายรูปได้นะครับ แต่เข้าไปดูไม่ได้นะครับ ข้างใน ใช่กูเก่งอ่ะ
เหมือนไวกิ้งเลย
ว่าแล้วชื่อไวกิ้ง
ถ้ำไวกิ้ง
เหมือนไวกิ้งเลย